นี่ครับผมผมแนะนำเซตนี้นะ เซตหน้าใสของเราเนี่ยครับผมประกอบไปด้วยสี่ สี่อย่างนะครับ สบู่เซรั่มครีมบำรุงหน้าครีมกันแดดครับ เซตนี้ของเราในราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับผม ในราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะพี่ๆเพื่อนทุกคนครับ เซตนี้เอาอยู่นะครับผมแถมปรับสภาพผิวให้พี่ๆเพื่อนด้วยนะครับ เซตหน้าใสของเราเนี่ยครับในราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับผม สินค้าเราจัดส่งให้ทุกวันนะพี่ๆเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับผมเราไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายที่ไหนนะ อันนี้คือสินค้าของกระผมเองนี่คือ นี่คือตกลาวแล้วตกลาวแล้วตกอีสานแล้วครับ นี่คือเจ้าของแบรนด์ไลท์เองนะครับผมเจ้าของแบรนด์ไลท์เองไม่ใช่ตัวแทนที่ไหนนะ นี่คือเจ้าของแบรนด์ Ollie Man นะครับผมหรือว่า ซี อี โอ นั่งไลฟ์พูดคุยกับพี่ๆเพื่อนเองเลยนะครับผมเราก็ฝากสินค้าของเราไว้ในอ้อม